นี่คือตัวของเล็กครับ ครับนี่ครับ
แฟน
เดี๋ยวเล็กเชิญนำ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล็ก
เล็กนะอายุเท่าไหร่
อายุสามสิบเก้าสี่สิบ
เสื้อนี่ของใครเนี่ย
เสื้อของผมครับ
ฮะ
ผมครับ
คุณหมายความว่าไง
อ๋อขวดลีโอครับมันกลับหัว L O
โอริ โอกับหัว
L E O ก็เป็นศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด Family
อ่าขวดลีโอพี่ไอ้เนี่ยครับ เวลากินหมดกลับหัวมันจะเป็นศูนย์สามเจ็ดครับก็เลย
เห็นเสื้อตัวนี้ไปรวมกันที่สวนหลวงรเก้า ไปไหม
ปีใหม่อะไปไปเที่ยวครับไปปีใหม่
ไปปีใหม่
ปีใหม่ปีที่ที่ที่ผ่านมาไปสวนหลวงเก้า
ไปไหน อ่าก็ถือว่าไปถูกไหมไปกี่คนนะ
ไป ประมาณสามสิบ
สามสิบคนรู้เปล่าว่ามันทำแบบนั้นไม่ได้
ครับ
เห็น
เห็น
แล้วใครไปลงโซเชียลอ่ะ
เยอะอยู่ครับคนเอาถ่ายรูปไปลงหลายคน
อืม เรียกว่าเป็นการชุมนุม แบบนั้นนะไม่ใช่ไปเที่ยว เข้าใจไหม เนี่ย มีไว้ทำไมมีไว้
ป้องกันตัวเพราะว่า TikTok มัน
ฮะ
เห็นมันท้าตีท้าต่อยกันเยอะป้องกันตัว
ฮะ นี่นะป้องกันตัว รู้ใช่ไหมว่า ทำแบบนี้เขาเรียกว่าการชุมนุมสาธารณะในบ้านเมืองเราประเทศไทยไม่ได้ นะ เราอยู่ตรงนี้เราต้องเคารพกฎหมายไทย ให้ความร่วมมือพี่ๆเขา มันมีกลุ่มไหนอีกที่ไปนอกจากศูนย์สามเจ็ดกลุ่มไหนอีก
ใช่ครับ แล้วก็มีอาร์
จริงๆอะตำรวจรู้แล้วอยากรู้ว่า
ยูเค อาร์ ยู เค ที่มันไปเมื่อเดือน
อาร์ยูเคแก๊ง
เดือนแปดเนี่ยครับ
อาร์ ยูเคแก๊ง
อันนั้นผมไม่ได้ไป
รู้เหมือนแล้วมีกลุ่มไหนอีก
ก็มี TikTok ก็เห็นอยู่เยอะครับเก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสอง สามศูนย์หนึ่ง บี เค TikTok ผมเห็นแต่
แบดบอยอ่ะ
เมื่อวานนี้ไม่รู้จัก
รู้จัก เราทำอยู่ในตำแหน่งไหนของศูนย์สามเจ็ด
เป็นคนอายุเยอะ เพราะว่า
เป็นเป็นหัว
ครับ ไม่ได้หัวหัวมันหนีกลับบ้านไปแล้ว
นะ เป็นคนอายุเยอะ
เขาก็เลยนับถือว่าพี่เขาเรียกพี่พี่ผมว่าอายุเยอะเขา เรียกผมพี่พี่
ตอนนี้ทำงานอะไร
ผมนั้นผมทำจิวเวลรี่อยู่แล้วก็มีตมเข้าไปผมโดนไล่ออกมาอาทิตย์นึงไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
แล้วตอนนี้ ไม่ได้ทำนะมีพาสปอร์ตอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวดูพาสปอร์ตอะไรเรียบร้อย ให้ความร่วมมือพี่นะเดี๋ยวพี่โทรหาผบ.